สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าวโอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนแล้ววันนี้ครับผมมีข่าวแจ้งนะผมนั่นก็คือตรงเรือใหญ่มีของมาแลกครับผมเป็นตัวที่ดีซะด้วยข้างบนนี่เราเคยให้ดูไปแล้วครับผมแต่นี่ครับผมตอนนี้มันเปิดให้แลก Rinchenia นั่นเองครับผมว้าว นี่เลยครับผมซึ่งถ้าใครยังไม่มีนะผมแต่อยากได้ตัวมาเนี่ยซึ่งตัวนี้มันเป็นตัว rare ด้วยนะคือตอนนั้นพี่ได้มายังไงก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วเคยรีวิวไปหรือยังไม่แน่ใจว่าเคยรีวิวไปหรือยังนะครับผมทุกคนซึ่งเจ้าตัวนี้ถ้าเราแลกไอ้ช่องล่างเห็นไหมอันนั้นนะคือแลกการ์ดมาเฉยๆเนาะใช้ตัวสามตัวนั้นนะผมเป็นตัวระดับ super rare ครับผมเอามาแลกกับ legend ระดับสองถามว่าคุ้มไหมก็ก็ได้นะถ้าเกิดว่าอยากได้จริงๆครับผมส่วนช่องข้างบนนะผมเป็นการปลดล็อกเลยเนาะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันจะปลดล็อกพวก legend ระดับสองเมื่อก่อนเนี่ยถึงกับต้องตีทัวร์นาเมนต์ให้ได้แบบ rank เพชรกันเลยนะผมถึงจะปลดล็อกได้นะทุกคนคือใช้เวลาตีนั่นแหละของพี่เนี่ยพี่ไม่มีเวลาอยู่แล้วผมไหนจะทำงานด้วยทำคลิปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ไม่มีเวลาตีครับผมมาแลกแบบนี้เอาก็ดีเหมือนกันครับผมทุกคนแล้วก็มีตัวหนึ่งใช้โอ้โหใช้ legend ระดับสามเลยเหรอตัวหนึ่ง โอ้ก็ <laughs> ของพี่มีอยู่ครับผมทุกคนอาจจะได้ปลดล็อกมาให้ดูชมกันนะฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วอะ เนี่ยถ้าเรามีเลเวลยี่สิบอย่างเงี้ยพี่แนะนำขอพูดก่อนเลยครับผมอย่าไปแลกนะย้ำว่าอย่าไปแลกทั้งยี่สิบแบบนี้ครับผมคือจบเลยนะผมมันดึงไปหมดเลยแล้วมันไม่ได้ให้การ์ดเรากลับมานะเคย test มาแล้วครับผมมันไม่ได้ให้กลับมาเพื่อเอาไปฟักไข่ต่อนะแต่มันเอายี่สิบของเราไปเลยครับผมเลเวลยี่สิบซึ่งมันขอเลเวลสิบก็ต้องมีเลเวลสิบตัวหนึ่งอย่างนี้ครับผมถึงจะแลกได้นะ โอเคตามนั้นนะผมอันนี้บอกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวจะเสียดายตัวเอานะฮะ โอเค มาทุกคนงั้นวันนี้ลงแพ็คกันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งแพ็คนี้เนี่ย มันมีนี่เลยครับผมทุกคนเป็นแพ็ค Rinchenia คอลเลกชันนั่นเองครับผมว้าว นี่เลยครับผม คือจริงๆตอนแรกพี่คิดว่ามันจะแจกตัวนี้เว้ยถ้าชนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ครับผมเป็นการเก็บคอลเลกชันเฉยๆอ๋อ ถ้าอยากได้ก็อยากได้ตัวแรกนะเออ <laughs> อยากได้ตัวแรกครับผม legend ระดับสามทุกคนมีห้าแมตช์ด้วยกันครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม โอ้โห ไม่ได้เข้ามาดูตัวนี่หว่าไม่ได้เข้ามาดูโอ้โหมันเอากินเนื้อมาหมดเลยเหรอ คือพี่เช็คแพ็คมาแล้วจริงๆครับผมเช็คซองเฉยๆอะ <laughs> พี่ฮะทำไมไม่เช็คให้มันดีๆฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่มีปัญหาอุ้ยแต่ห้าแมตช์นะปามี่แล้วตัวหมดโอเคมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม อู้ แล้วมันห้าแมตช์ตูจะไปชนะยังไงวะขอกด speed เลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวมันจะนานเกินไปเนาะเดี๋ยวเครื่องมันจะหลุดซะก่อนครับผม โอ้ ทำไมวะ <laughs> โอ้โหตบเลยตบเลยครับผมโอ้โหตบไม่เกรงใจพี่ตุ๊กเก้หัวตุยตัวเลย เอาละครับผมทุกคนพี่จะเล่นแบบไม่ประมาทนะเอาแบบเอาจริงเลย ก็อาจจะพูดน้อยหน่อยครับผมเพราะว่าตัวมันไม่พออ่ะพลาดแพ้สักรอบก็ไม่ได้ครับผมห้ามแพ้เลยสักแมตช์โอเค คือถ้ามันไม่ตึงแบบนี้มันก็ไม่สนุกใช่ไหมใช่สิลำบากตูเนี่ย <laughs> ลำบากตูเนี่ย <laughs> เออเอาความจริงมาพูดอีกแล้ว โอ้แล้วไม่ตบครับผมทุกคนมีสามแต้มไม่ตบอย่างนี้ก็สนองไปดิ โอ้ มันเป็นยังไงวะไอ้ไอเหรอ คือกันหมดเลยเหรอ คือรอบนี้จะชาร์จหรือจะกันครับผมมาลุ้นครับผมขอให้ โอ้ <laughs> คุณสุดยอด very good ต้องบอกว่า very good โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองกันดูนะเดี๋ยวรอบนี้กันละ โอเคครับผมมันกันอยู่มันยังกันอยู่ครับผมรอบหน้าชาร์จใส่ตูแน่เลย สี่มา ขอสี่ได้สี่ครับผมสวยงามพี่ติ๊กโอ้โหพี่ตุ๊กกี้หัวทุยไม่ได้แทงแล้วว่ะวันนี้พี่ตุ๊กกี้หัวทุยถึงกับได้กินลาจาเลยครับผมทุกคน เอาละไปนอนฟึบบับเรียบร้อยไปดีลาจา มาแล้วครับผมสไปโนซอรัสมาแล้ว แล้วยังไง เฮ้ยสามตัวนี้มันเป็นตัวแรกของ Rinchenia เลยนี่หว่าใช่ไหมโอ้โห ทำดีแล้วลูกมาแล้วครับผมออสตาโป มันเป็นตัวแรกเลยครับผมตัวแบบแรกแลกการ์ดมาโอ้โหแต่ดูเลเวล <laughs> เลเวลไม่น่าคบหาเลยไปนอนไปนอน เอาละผมเมโลซี gen สองมาแล้ว อาจจะแบบ โอ้โหแล้วตีหนึ่งแล้วให้ตัวเอาอินโดแรปเตอร์มาทำไมอ่ะ มันรวดเร็วเกินไปครับผมเวลาเรากด speed แต่ก็ดีก่อนเกมมันจะหลุดไปนอนปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยไปดีโอเคจบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม จริงๆแล้วว่าเรากด speed อ่ะมันต้องพากเร็วๆรัวๆให้มันมันๆครับผมแต่ขอโทษด้วยมันตึง <laughs> มันตึงครับผมโอ้โหพูดเร็วไม่ได้เลยรอบที่สองครับผม แล้วเสียงพี่แหบแล้วด้วย ช่วงนี้ทำคลิปทุกวันเลยครับผมแล้วทุกคนแบบปิดเทอมกันแล้วด้วยฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม อ้าวเฮ้ย หืม เงินตัวหายไปไหน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเงินตัวหายไปไหนหมดเอ้ยตัวไปแลกของมาเหรอ โอ้โหครั้งแรกเลยครับผมเงินหมด โอ้ my god เดี๋ยวนะ อึ้งเลยเออเดี๋ยวนะพี่ต้องตัวไหนมันเหลือไว้ในบ้านเอารีเจนนี่ครับผมมีตั้งยี่สิบแปดใบ แลกกับเงินเหรอ ฮะ ได้สองล้านสี่บ้าไปแล้วโอ้โหแล้วแมทมาตั้งหกล้าน แล้วอยู่ดีๆอะไรวะอยู่โอ้โหอยู่ดีๆมาอยากใช้เงินเยอะอะไรขนาดนี้โอ้โห เออทุกคนครับผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้เลยจริงๆครับผมคือตัวผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีแพ็คที่แบบผ่านเงินขนาดนี้ครับผมเงินทองโอ้โหแล้วมันเพิ่งไปแลกตัวแลกของมาหมดด้วยครับผมโอ้โหมาจัดครับผมรอบที่สองได้แค่หกล้านครับผมเดี๋ยวรอบสองแล้วจะหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสามรอบค่อยมาครับผมโอ้โหใช้รอบละหกล้านบ้าหรือเปล่าโอเคถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ขอประทานอภัยจริงๆครับผม ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นจริงๆฮะครั้งแรกและจะเป็นครั้งเดียวฮะ <laughs> โอ้โห ตูไปนอนบับเรียบร้อยไปดีวันพันไปเลยลูกเอาละครับผมมาลันกาซอรัสมา ตบสองตัวเลยไหมล่ะ โอเคครับผมตบสองโอ้โหเรียบร้อย คือจริงๆนะเว้ยปกติเหรียญทองพี่นี่คือเหลือๆครับผมแต่โอ้โหแพ็คนี้รอบละหกล้านบ้าหรือเปล่า แล้วตูไม่ได้เตรียมไว้ด้วย โอ้โหแล้วตีสองตีสองแบบนี้ครับผมสวยงามไปดี อ๋อเดี๋ยวนะถ้าเราตบเลย ถ้าเราตบเลยไม่ดีแน่ครับผม เอาวะเก็บไว้ก่อนละกันครับผมมาขอสาม ขอสามได้สาม โอ้โหไม่ได้สามครับผมมันอาจจะเอาไปกันอีกแล้วใช่ไหม ฟืบ โอ้โห ปึ๊บโอเคอย่างน้อยได้ลด damage ครับผม ตัวยัง หัวหมุนกับเรื่องเหรียญไม่หายเลยเนี่ย <laughs> ฟืบไปโนโอ้โห เฮ้ย ขยันกันจังวะ เอ ไอ เนี่ย สี่มา โอเครอบนี้มันก็คงจะจะกันอีกครับผม โอเคมันกันเหมือนเดิมครับผมและรอบหน้าต้องตีแล้วล่ะเพื่อน ตาม step มันต้องตีแล้วล่ะ โอ้โหตีแล้วสวยงามครับผมโอเค ตูปวดหัวกระเหรียญจริงๆ <laughs> ไปนอนบับเรียบร้อยไปดิ โอเคราจามา สี่ขอสี่ได้สี่ขอสี่ได้สี่ อืมได้สามแต่ก็สวยงามทำดีแล้วลูก มาแล้วครับผมสไปโนทาจุคัสมาแล้ว ขอเน้นๆหน่อยลูกขอเน้นๆฟึบ ไป นอน ว้า ย่ำเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผมแต่เหรียญตูไม่สวยเลย <laughs> พี่ว่าวันนี้พี่อาจจะได้ลงคลิปช้าทุกคน โอ้โหมันเอารอบละหกล้านจริงๆว่ะทุกคนถ้าใครมาตีนี่เอาเหรียญมาให้ถึงนะของพี่ต้องเก็บอีกสิบแปดล้านครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมตอนนี้พักยกไปก่อน เอาล่ะผมทุกคนก็กลับมาแล้วนะผมโอ้โหยาวนานจริงๆครับผมตอนแรกอัดคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่มันหาเหรียญหาอะไรไม่ทันจริงๆครับผมจนข้ามวันมาฮะแล้วก็ตอนนี้ได้มาห้าสิบหกล้านเหรียญครับผมทุกคนว้าวมาต่อกันครับผมโอ้โหต่อไปจะไม่ให้เป็นอย่างนี้อีกแล้วครับผมสัญญาเลยฮะ <laughs> ใครจะไปรู้ว่าแพ็คมันเก็บเงินตั้งหกล้านเหรียญทุกคนก็หกห้าสามสิบนะผมอย่าลืมเก็บเงินสามสิบล้านเหรียญนะผมก่อนจะมาตีไอ้แพ็คบ้านนี่ด้วยนะฮะไปจัดต่อครับผม โอ้โห รอบละหกล้านอ่ะพี่ก็ไม่ได้ดูเลยเว้ยว่าเออเงินพี่มันหมดไปแล้วโอ้โหแล้วดูตัวของมันดิ มาพี่โตไปช่วยก่อนละกันไปจัดครับผม รอบที่สามอะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นจริงนะตั้งแต่พี่เล่นมาไม่เคยมีแพ็คไหนที่ใช้เงินเหรียญเยอะเท่านี้เลยครับผมแล้วถ้าผู้เล่นใหม่อ่ะผู้เล่นใหม่เขาจะเล่นยังไงวะ เขาไม่มีทางเก็บเงินถึงสามร้อยเหรียญอะไรแบบนี้ได้หรอกเอาจริงๆนะ โอเค ไม่ใช่สามร้อยเหรียญดิสามสิบล้านเหรียญ สองมาโอ้โห สวยงามและพอดีสดๆ เอาละครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้งทวนไว้เลยนะอินโดมินัสเล็กลูกพ่อ เจนสองหนูแทงไปก่อนนะลูก เพื่อความอยู่รอด โอ้โหแล้วมันไม่ตีอีกแล้วครับผมอาจจะสี่อาจจะกันสี่อีกใช่ไหม แล้วกันสามครับผมโอเค สี่ป่ะขอสี่ได้สี่ เอาละครับผมจังหวะนี้สวยงามโอ้โหไม่ต้องแทงแล้วครับผม แม่เป็นไงเสียงใสแจ๋วเลยใช่ไหม <laughs> ตุกาจะลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วพืบไปนอนไปนอน เฮ้อ เอาละครับผมตอนนี้เวโรซีแรปเตอร์ gen สองมา โอ้โหแล้วตบตีโอ้ยทำดีแล้วลูก มาแล้วครับผมอินโดมินันเล็กมาแล้ว สั่งสอนมาหน่อยดิลูกว่าเป็นแค่ตัวไฮบริดเป็นแค่ตัวฟิลอย่ามาหานกล้าอย่ามาหานกล้ากับตัวหลักนะเว้ยไป นอนไปนอนโอเค มาแล้วครับผมสไปโนซอรัสมาแล้ว สี่มาขอสี่แบบเน้นๆ โอ้โหขอสี่ได้สองโอเค ตัวพี่โตมาทำไมวะตาเนี่ย มาพี่โต มาแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ลงกับเขาเอาแล้วหน่อยลูกไป นอนวาด เงี่ยมเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบที่สามครับผม สวยงามครับผม โถเอ้ย <laughs> เงินเหรียญพี่เนี่ยต้องบอกว่ามีสบายครับผมมีใช้ไม่จำกัดอยู่แล้วแต่โหมันมาวันหมดพอดีมารอบที่สี่ครับผม ตูยังบ่นไม่เลิกนี่บ่นข้ามวันเลยนะ เฮ้ยแล้วโอ้โหมันเอาเครื่องบกเครื่องน้ำมาแล้วว่า ก่อนหน้านั้นไม่ใช่ครับผมโอ้โหแล้วตูจะเริ่มยังไงดีอะ อ่าเดี๋ยวนะ อุ้ย <laughs> เอาดิโพไปจะรอดไหมอะดิโพจะรอดไหมอะถ้าเป็นจโล มหาเทพกโก้หนูต้องไปแล้วล่ะมาจัดครับผม เอาละครับผมเฮ้ยแบ็คนี้ก็ตึงอยู่เหมือนกันนะแล้วคือมันมีห้ารอบครับผมตัวก็หมดหมดแบบเกลี้ยงเลยล่ะ แพ็คนี้ก็ตึงครับผมตึงใช้ได้เลย สองมา ขอสองขอสองได้สอง เออนั่นแหละสวยงามต้องกด speed ดีว่า โอเคครับผมพันสี่ยังได้อยู่อีก turn หนึ่งฮะยังอยู่ได้ยืนได้อีก turn หนึ่ง ดิโพหนูสู้เขาหมาเปลี่ยนตัวโอ้โหซาโก้ ซาโก้ ค่าพลังเยอะกว่าริโพที่เป็นไฮบริดแดงคิดดูดิ <laughs> เอาไหมล่ะ โหไฮบริดแดงมันน่าจะให้ base สูงๆกว่านี้หน่อยเนาะมันไม่น่าให้แค่นี้เอาจริงๆแล้วตบสามโอ้โหเรียบร้อยทำดีแล้วลูกมาแล้วครับผมดาเปจโลมาแล้ว มหาเทพโกโก้เก็บสองตัวนั้นแบบสบาย สบายแบบนอนนอนตียังได้อะฟึบไป นอนไปนอน <laughs> เออเอาละครับผมไอ้พวกนี้นี่ค่าพลังนี่ไปไกลเหลือเกินนะสี่มา ขอสี่ได้สี่ครับผมสวยงามโอเค เอาละมหาเทพโกโก้มาแล้ว โหเขาเรียกว่าตีข้ามวันนะแบบนี้เขาเรียกว่าตีข้ามวันไปนอนบับเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมตัวท้ายแล้วเอง นี่เป็นรีเจนระดับสามฮะผมดูขอบทองทองวิบวับเอานะฮะ โอ้โหแล้วเป็นไงอ่ะ ไม่สะเทือนผิวเฮ้ย ไปนอนฟึบ มาว้าก ปับปับปับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สี่ครับผม สวยงามครับผม โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ แม่รอบท้ายครับผม พี่โอ้ย <laughs> Rinchenia มาเองล่างแม็กซ์ซะด้วย เดี๋ยวนะพี่ว่าพี่ว่าพี่ต้องปลุกว่ะ พี่ต้องปลุกมาว่ะคือตอนนี้ตัวมันอือะไรจะให้เอาพี่เอโคไปตีเหรอมันมันก็ไม่ใช่ถูกไหมทุกคนมันก็ไม่ใช่ครับผม เฮ้ยแต่เดี๋ยวมีตัวช่วยเราได้เจ็ดสิบเอ็ดโอ้โหเอาตัวที่ถูกสุดใช่ไหมอ่ะมาอินโดแรปเตอร์ไปจัดครับผม มาเดฟคอมปี้มาช่วยแล้วฮะแล้วสองตัวมันจะเอา damage เอ้ยมันจะเอาลงไหมเนี่ยสองตัวสกอร์เปียนเล็กคือถ้าเหลือพี่โตเอาลงอยู่แล้วครับผม แต่มันไม่ใช่พี่โตไง มันเป็นอินโดแรปเตอร์กับสกอร์เปียนเล็กแต่ไม่มีปัญหาครับผมในเมื่อมหาเทพคอมปี้มาช่วยและตบสองมาแล้วปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอเค ยังถือว่าอยู่ได้ครับผม มา Rinchenia อย่าโยกบ่อยอย่าโยกบ่อยสองมาขอสองได้สองขอสองได้สองต้องมันต้องบึกโอ้โหตานานซะด้วย เอาละครับผมสี่นี่เป็นไง ลงไปเลยครับผม สามมา โอ้โหแล้วไม่ตีครับผมทุกคนเอาละครับผมงั้นเก็บไว้ก่อนนะมหาเทพคอมปี้ยืนนานอยู่แล้วไม่ต้องห่วง และตอนนี้มีสี่แต้มสี่แต้มตบหมดไหมตบหมดครับผมสวยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหท่าเยอะ มาอินโดแรปเตอร์ลงสนาม เอาละครับผมตอนนี้ย่างก้าวเข้ามา และก็ ส่งมันลงไปนอนหวันก็ลูก ไปนอนบับเรียบร้อยไปดิ เอาละตอนนี้โอ้โหตัวนี้มาสองรอบแล้วใช่ไหมมันก็เป็นตัวที่ได้รางวัลจากในแพ็คเหมือนกันครับผม และมันอาจจะ เก็บสี่ใช่ไหม เอ้ยกันสี่ว่ะโอเคสวยงาม ดีนะที่เรากันไว้สี่มาขอสี่ขอสี่ได้สี่ครับผม เฟิบโอ้โห โอเค ไปนอนหวานนี่แก <laughs> ผมมาหาเทพคอมปี้มาช่วยเลยนะเนี่ยทุกคน ไป นอน บับเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมมาไอ้พวกนี้อยู่ในแพ็คทั้งนั้น อยู่ในแพ็คทั้งนั้น ขอให้ได้ตัวล่างสุดนะ แล้วตบตีครับผมปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โห เอาละครับผมมหาเทพกอมปี้กลับมาแล้วแล้วมาสามตัวครบครับผมขอโทษด้วย โอ้โหยืนยาวๆมาสกอร์เป็นเล็กมาแล้ว ไม่ต้องต้องบอกว่าไม่ต้องถึงมือมหาเทพคอมปี้ไม่ต้องถึงมือเขา นี่แค่สกอร์เปียนเล็กก็พอ เฟืบเงี่ยมไปดีเงี่ยมปึ๊บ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 โยนแล้วก็ฟาด เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามครับผมแม่สวยจะจัดฮะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้แพ็ค Rinchenia ก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยครับผมเย้ นี่เลยครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมใครที่ได้แล้วหรือใครที่ยังไม่ได้ตีต้องรีบตีนะครับผมมีเวลาจำกัดเท่านั้นนะครับผมมา legend ระดับสามจงสถิต โอ้โหสถิตตัวเลย สถิตตัวเลย คือ ซองมันมีตัวตั้งเยอะมันเลือกตัวที่เบาที่สุดในซองมาให้พี่ อลันกา เอาไปทิ้งได้ไหมมีมีขายการ์ดทิ้งได้ไหมตัวจะได้ขายทิ้ง โอ้โหอันนี้ดีที่สุดวันนี้ตัวก็คงไม่มีเงินพอตีเอ้ยตัวแบบหมดตีเงินเขียวไม่ได้ครับผมทุกคนอ่ะดันเดี๋ยวพี่ให้ดู Rinchenia พี่ก็มีครับผมนี่ทุกคน เป็นไงว้าวสวยไหมครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวแรอีกตัวหนึ่งนะผมเป็น legend ระดับสองเนาะตอนนั้นพี่ได้มายังไงไม่รู้จำไม่ได้แต่เหมือนเคยรีวิวไปแล้วปะหรือยังไม่เคยครับผมทุกคนน่าสวยด้วยครับผมและตอนนี้ในเรือใหญ่ก็อย่าลืมไปเก็บแลกกันนะครับผมทุกคนถ้าใครอยากได้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผม